ว่ามากมายมหาศาลขนาดไหน หรือสองล้านเจ็ดวะกูจำไม่ได้ว่ะ สองล้านสี่สองล้านสี่ ซื้อตรงไหนหมดของหมด ยุติการขายก่อนผลิตไม่ทันจ้า รออีกทีวันจันทร์วันจันทร์จะขายน้ำพริกอีกครั้งหนึ่ง รอแค่วันจันทร์จะขายน้ำพริกอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นกดติดตามช่องนี้ไว้วันจันทร์จะขายหมูจะขายน้ำพริก ใครต้องการซื้อหมูใครต้องการซื้อน้ำพริกให้กดมาซื้ออีกทีหนึ่งวันจันทร์ วันจันทร์ค่อยซื้อ ทุกอย่างที่กูขายน้ำพริกผัดหมูสับน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำน้ำพริกเผา มะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวทอดแล้วพร้อมทานจะมีขายอีกทีหนึ่งในวันจันทร์ วันจันทร์รอกดซื้อเลยรอเลยวันจันทร์วันจันทร์เราจะมีซื้ออีกทีหนึ่งจ้า รอวันจันทร์รอวันจันทร์ วันนี้ปังมากกูบอกเลย โอ้โหอภิมหาคนมาก ถ้าไม่ใช่กูจะหาคนจากนี้มาจากไหนเนี่ย
ยอดสุดยอด
เออ จนบ้านกูนี่ไม่มีที่จะนั่งแล้วตอนเนี้ย นี่เฉพาะข้างบนนะยังมีข้างล่างอีกนะมึง ข้างบนเนี่ยแพ็ค bubble แพ็ค bubble เป็นกระปุก แล้วส่งเป็นกระปุกในลำเลียงลงไปข้างล่าง ข้างล่างเนี่ยจะเป็น เขาเรียกอะไรนะ
ใส่กล่อง
ใส่กล่องบรรจุแพ็คกล่องรูดกล่องแปะออเดอร์ เดี๋ยวดูเดี๋ยวพาไปดูดีกว่า เดี๋ยวพาไปดู เฟซเฉพาะ TikTok นะ Facebook กับ YouTube กลัวไปไม่ได้ อันนี้ข้างบนบรรยากาศข้างบนนะเนี่ย นี่เขาจอเขาใจดีแผนกอันนี้แผนกตัด bubble นี่ แควคว้าแควคว้าแควคว้านี่ นี่ตัด bubble นี่ เราแบ่งเป็นแผนกแผนก จะไปทางไหนได้วะเนี่ย
เอามาพันกับไอ้นี่แหละมือมือไม่บาดถูก โอ้โห
นี่ น้ำพริก นี่คือน้ำพริก นี่ดู มึงดูน้ำพริกที่ห่อ bubble แล้วนี่ มึงดูมึงดู อันนี้แผนกด้านบน อันนี้แผนกด้านบนด้านบน ชุลมุนวุ่นวายมาก ปลาร้าปลาทูกันเต็มไปหมด วิ่งวุ่นกันเลยนี่ ตอนนี้กำลังปลาร้าปลาทูกันอยู่
ปลาร้ามาได้แต่ปลาร้ามาได้
อันนี้เป็น จุดที่เรากำลังแพ็คของด้านล่าง อันนี้กำลังรูดกล่อง
จานหนูด้วย
อันนี้แผนกรูดกล่อง
ด้วยนี่ค่ะ
นี่แผนกรูดกล่องแผนกรูดกล่อง อ้าวไม่ใช้ที่รูดอ่ะ
ไม่อาจารย์ค่ะ
นี่ แผนกรูดอันนี้เอาของลงลัง เอาของลงลังสี่กระปุกออเดอร์ละสี่กระปุกแล้วก็จัดแพ็คบนโต๊ะนู้นรูดสกอตเทป นี่ ลายใส่ลังอันนี้แพ็คลังรอ อ่าอันนี้แพ็คลังรอ อันนั้นเอาลงแล้วก็ออเดอร์เสร็จ ออเดอร์เสร็จแล้วจะอยู่ตรงนี้ นี่อันนี้แพ็คแล้ว นี่อันนี้แพ็คแล้วจบแล้วรอส่งรอแล้วก็มารับ ทุกคนรอของเลยแล้วก็มารับออเดอร์อยู่นี่ นี่ออเดอร์อยู่นี่รอเลย รอรับเลยนี่
ส่งมาแล้ว
ขนส่งมาแล้วนี่ นี่กำลังจะลำเลียงขึ้นรถแล้วขนส่งช่วงเช้ามาแล้ว แบ่งไปรอบๆนี่
มาแล้วค่ะอาจารย์
นี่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 ยังไม่ได้ไหนเลยยังไม่ไปไหนเลยเนี่ย
สู้ตายสู้ตาย
ยังไม่ได้ไปไหนเลยเออ
สู้ตายอาจารย์สู้
ตาย
สู้ตายเนี่ย
ตายสู้ตายค่ะสู้ตายค่ะ
สู้ตายจ้า
สู้ตายอย่าเพิ่งตายนะ
ยิงสิบแล้วไปขึ้นรถยิงสิบแล้วไปขึ้นรถดีกว่าไหม
เอาไหม จะได้ช่วยไง
ยิงสิบแล้วไปทีละสิบแล้วไปเราเช็คไหม
จะได้
อ่าเดี๋ยวช่วยไง
ให้ให้ตัวเองไปจัด
สิบกล่องแล้วไปสิบกล่องแล้วไปมันจะชัวร์กว่านะถ้ายิงทีละกล่องมันไม่ได้หรอก
เอาเอาไงก็ได้
สิบไปสิบไปอืม
นี่รถมาแล้วรถมาแล้ว ทุกคนเตรียมตัวรอรับของนะจ๊ะรถมาแล้วจ้า คุมทำไมกลัวผมร่วงจ้ะ นี่อันนี้ กลุ่มครัวกลุ่มครัวนี่ทำอาหารรอกินเลยเลี้ยง
แกงเขียวหวานค่ะ
แกงเขียวหวาน นี่อันนี้กลุ่มครัว นี่ กับข้าวเลี้ยงนี่ อันนี้กลุ่มอาหารกล่อง วันนี้เราแบบจัดชุดเต็มนี่อันนี้เป็นกลุ่มอาหารกล่อง ใครจะกินมากินได้เลยแล้วก็มาช่วยงานกูด้วยจ้ะ มาช่วยงานกูด้วยนะไม่ใช่มาแดกอย่างเดียวมีข้าวหมกด้วยนี่ข้าวหมกอร่อยมากหนองจอกมีน้ำซุปนี่ น้ำซุป น้ำซุปหนองจอก แล้วก็มีไอศติม ไอ้ถ้วยนี้ต้องเอาไปทำความสะอาดใหม่ มีไอศติมไผ่ทองด้วยนี่ นี่ เลี้ยงชาม เลี้ยงชาม บอกเลย มีแต่วัยรุ่นทำงานใช่ บอกเลยไม่ธรรมดา มะม่วงมะม่วงผลไม้รากไม้มีหมดทุกอย่าง นี่กำลังยิงออเดอร์เข้าระบบแล้วจ้า ทั้งหมดนี้ไม่มีปลายทางนะจ๊ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวตีกลับของจ้ะตีกลับไม่ได้เพราะมึงจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วจะตีกลับก็เอามากูมาขายต่อ นี่จ้ะ กำลังไปนี่อีกกองหนึ่งจ้ะ ไม่ใช่น้อยนะมึงยังมีอีกบานนะมึงนี่ นี่จ้ะ ไม่หมดง่ายๆจ้ะดู กี่ออเดอร์กี่ออเดอร์ ความวุ่นวายจ้ะ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงลำเลียงน้ำพริก เอาลงข้างล่าง นี่ เขาจะเอาน้ำพริกลงข้างล่างเพื่อไปแพ็คใส่กล่องตามออเดอร์ บรรยากาศ <laughs> บรรยากาศความปังจ้ะ ชิบหายไหมล่ะ นี่แหละคำว่าชิบหายเข้าใจหรือยัง ไปขายของไอเจนนี่แล้วชิบหายเลยกูบอกเลย นี่ชิบหายไหมล่ะ ความชิบหายมาเยือน ใครที่สั่งแล้วอย่าลืมนะจ๊ะเตรียมตัวรอเลย เฮ้ยกูร้อนหัวจังเลยว่ะ ไปอีก ไปอีกก็ไม่ต้องพักผ่อนกันละขอกูพักก่อนนะ ออเดอร์เยอะออเดอร์ปังขนาดนี้กูจะตายแล้วตอนนี้เร็ว วันจันทร์วันจันทร์ รอวันจันทร์เดี๋ยววันจันทร์จะเอามา ตอนนี้ของจะซื้อได้อีกทีหนึ่งวันจันทร์ให้กูได้หายใจหายคอและให้พนักกูได้พักผ่อนบ้าง มันจะแก่ตายกันหมดแล้วเนี่ย ไม่ใช่แพ้ของตายนะแก่ตาย นี่แรงงานคนชรานะจ๊ะบริษัทนี้กูไม่รับคนวัยรุ่นกูรับเฉพาะคนชรา ช่วยเหลือผู้สูงอายุ ได้มีงานทำ นี่กูไปเกณฑ์มาจากบ้านพักคนชราเลยนะ กูไปเอามาทุกบ้านเลยบ้านบางแคบ้านบางนา กลุ่มสนับสนุนสตรีผู้สูงอายุกูมาหมดเลยเนี่ย วัยรุ่นทำงานไม่ได้ใจกูต้องวัยชราแหละทำงานสะใจดี ตายแล้วชาปนกิจเลย ไม่ต้องทำงานหลายปีไม่ต้องจ่ายโบนัสสิ้นปีเพราะมันจะตายก่อนสิ้นปี เข้ามาแล้วอย่าลืมกดใจให้เราสองล้านแตกนะ กดใจให้ได้สองล้านแตกจ้ากดใจได้สองล้านแตกจ้าช่วยกดจอกดใจด้วยจ้าเร็วขอจอขอใจเลยจ้า คึกคืนมากกูบอกเลย วันนี้เป็นอะไรที่แบบคึกคืนมหัศจรรย์มหัศจรรอหันกลันยอมาก ไลฟ์สดยิ้มแย้มแจ่มใสเอายิ้มแย้มแจ่มใสสิกูได้ตังค์ กูไม่ได้เสียตังค์นี่ทำไมกูจะไม่ยิ้มแย้มล่ะ สนุกจะตาย ส่งอย่างนี้ไงรถรอบแล้วมารับแล้ว รอรอรับอย่างเดียวไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวเกินสามวันไม่เกิน มึงไม่ต้องกลัวให้ออเดอร์ยกเลิกหลังบ้านไม่มีกูรับประกันทุกอย่างสมบูรณ์ รออย่างเดียวรออย่างเดียว ไปอีกวันไหนเออให้กูเตรียมโรงงานกูนิดนึงตอนนี้โรงงานกูแตกกระจายหมดแล้ว กระจัดกระจายท่วมท้นหมดตอนนี้ ถ้าใครมีอะไรถามไหมถามได้เดี๋ยวเขาจะหาว่ากูไม่สอนธรรมะ ออเดอร์กูก็วิ่งไม่หยุดเลยตอนเนี้ย ไหลมาเรื่อยๆขนาดกูไม่ได้ปักตะกร้าขายของนะเนี่ยของก็ยังมาไม่หยุด มันเอาคนกูเอามันเอาคนเอากูไปปักตะกร้า affiliate ตอนเนี้ย ยอดขึ้นปังๆเลยตอนเนี้ย ไปอีกไหมขอเตรียมตัวให้ดีก่อนเดี๋ยวจะไปใหม่ ไปไม่ไหวในเวลาเนี้ยขอเตรียมตัวนิดนึง ขอเตรียมตัวก่อนจ้ะ ไลฟ์กับเจนนี่เดี๋ยวจะไปอีก เมื่อวานนี้ไปไลฟ์กับเจนนี่มา ยอดแตกไปสองล้านหนึ่ง เจ็ดพันออเดอร์ นี่สุดยอดมากเลยจ่ายให้เจนนี่สองสามแสนห้าหมื่นบาทแต่เขาลดให้กู หนึ่งแสนบาทเหลือสองแสนห้าหมื่นบาทสุดยอดเลย
อาจารย์ขอโทษนะคะพี่เบนจะหยิบยาหน่อย
ไหนอ่ะ เอาเลยใครเป็นอะไรแล้วอ่ะ
พี่เบนเวียนหัว
อ๋อยาลมไหมล่ะ
มียาดมมี
ยาลมยาลม
ไม่เอาค่ะอาจารย์
แต่ยาลมกินแล้วเวียนหายเวียนอาจารย์ก็เวียนเมื่อเช้านี้กินยาลมแล้วดีขึ้นเนี่ยยาลมอันเนี้ย ดีจริงอันนี้ลองกินดูเพราะอาจารย์เวียนหัวตลอดเลยอันนี้ดี
อาจารย์มีเกลือแร่ไหม
เกลือแร่นี่ไงเกลือแร่ข้างๆตู้เย็นเป็นขวดเลย
อาจารย์ทานยังไงอ่ะ ทานยังไง
ใส่ลงไปครึ่งช้อนชาไปชงตรงโน้นอ่ะ ครึ่งช้อนชา แล้วก็ผสมน้ำหรือกลมอมมาในปากเลยก็ได้ ไม่ต้องใช้น้ำก็ได้ เอาแล้ว คนแพ็คของกูเริ่มเป็นลมแล้วเริ่มเวียนหัว เอาไงล่ะกูบอกแล้ว อย่าเพิ่งตายนะรอแก่ตายก่อนพนักงานกูเริ่มเวียนหัว อายุเพิ่งจะแค่นี้เอง อีกแค่ไม่กี่ปีก็ร้อยปีแล้วจะรีบเวียนหัวไปทำไม สมาคมผู้สูงอายุของจริงเห็นว่านี่คือตัวแสดงจริงไม่ใช่ตัวแสดงแทนนะจ๊ะ นี่ไม่ใช่การแสดงการเวียนหัวนี้คือเรื่องจริง ทุกอย่างเรียว จริง ไม่ใช่ให้ให้ใครหาเมื่อกี้เนี่ย เออก็นั่นน่ะใช่ใช่ไม่เป็นไรไว้นี่ ปักตะกร้าอีกพอก่อน ความชิบหายมาถึงกูแค่นี้ก็มากมายมหาศาลแล้ว กูก็จะแพ็คไม่ไหวแล้วยอดกูก็ปังไม่ไหลไม่หยุด ยอดออเดอร์กูก็ไหลมาไม่หยุดตอนเนี้ย ไม่ทันแล้วชีวิตกูตอนเนี้ย เหนื่อยมากกูจะปิดโรงงานแล้วตอนเนี้ยเดี๋ยวเสร็จกูจะ ให้คนไปพักผ่อนเที่ยว เดี๋ยวกูพาไปเที่ยวน้ำตกดีกว่าว่ะ เดี๋ยวจบงานจะพาไปเที่ยวน้ำตกจ้า น้ำตกหรือทะเลดี เธอจะเที่ยวทะเลหรือเธอจะเที่ยวน้ำตก ไปปีนเขาที่สถานปฏิบัติธรรมดีกว่า
ไล่อรุณวิทย์ค่ะอาจารย์
ไล่อรุณวิทย์คืออะไรวะ
ไล่อรุณวิทย์ไล่ไล่พี่แก้ว
สวัสดีจ้า อ๋อไล่คุณแก้วอ๋อ เออ
ไล่พี่แก้ว
จบ คุณแก้วอยู่ไหนวะ คุณแก้ว จบทริปนี้ไปไล่อรุณวิทย์ดีไหม
ดีค่ะ
อ๋อไปพักไล่อรุณวิทย์ดีกว่าเว้ย
ดี
ได้เวลาไปไล่อรุณวิทย์สักทีเว้ยเฮ้ย
ดีค่ะอาจารย์
ถ้าไม่มีสถานการณ์นี้กูไม่ไปแล้วกูบอกเลยรอแล้วรออีกรอแล้วรอเล่า ในที่สุดเวลาที่รอคอยก็มาถึง ไล่อรุณวิทย์ เตรียมตัวเลยจ้า เตรียมตัวเลยป่ะกูจะไปพักให้ล่มจมเลยจ้า <laughs> เดี๋ยวไปที่พักเขาเยอะ นอนมาเลยแล้วมีน้ำตกด้วยมีน้ำตกอยู่หน้ารีสอร์ทเลยเอาเท้าไปจุ่มที่ถ้ามึงเคยดูกูมึงจะเห็นเลยว่ากูเอาเท้าไปจุ่ม เดี๋ยวกูจะพาทุกคนไป ไปเลี้ยงเอง ตอบแทนที่ทุกคนทำงานอย่างหนักหน่วงเดี๋ยวพาไปไล่อรุณวิทย์ พาไปปฏิบัติธรรมไปฟังธรรมไปนอนไปพักผ่อน โอ้สุดยอดเลย อาหารแดกฟรีกูไม่ต้องเลี้ยงจ้า เพราะคุณแก้วเขาจ่าย เขาเคยรับปากกูไว้แล้วว่าเลี้ยงอาหารเต็มที่ <laughs> ฟรีทุกอย่างเย้ สุดยอดเลย เจ้าของมาเองไล่อรุณวิทย์ กูจะเอาให้ไม่กล้าเปิดรีสอร์ทอีกเลย <laughs> ฝนจะไปด้วยเหรอเออไปเลยมา สวัสดีทุกคนขอจอขอใจอีกนิดเดียวจะสองล้านแตกแล้วจ้า จะสองล้านดวงแล้วขอจอขอใจขอจอขอใจจะสองล้านดวงแล้วเรากดนิ้วเลยเร็วรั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 วนิ้วขอจอขอใจเลยจ้าเร็วจะสองล้านแตกแล้วเร็วขอจอขอใจจะสองล้านแตกแล้วเรากดหัวใจด้วยจ้า ช่วยกันกดหัวใจด้วยจ้าเร็ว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  รัวหน้าจอเลยรัวหน้าจอเลยสองล้านแตก ต้องกดอย่าหยุดนะทุกคนนั่งว่างๆกดนิ้วเลยรัวๆเลย รัวๆเลยจ้ารัวๆเลยจ้ากดเลยกดเลยกดเลยจ้ากดเลย ตอนนี้ในเวลานี้กดเลยจ้าเร็วๆกดหัวใจจ้า ตะกร้าวันนี้ไม่ได้ปักแล้วจ้าทุกคนตอนนี้หยุดปักตะกร้าก่อน แต่เดี๋ยวจะปักตะกร้าสินค้า โอ ยู วัน เพราะว่า โอ ยู วัน เป็นสินค้าที่อนาคตข้างหน้าจะเป็นสินค้าของอาจารย์ โอ ยู วัน สเปรย์ฉีดคอ พ่นคอ ภายใต้แบรนด์วิเวก วิเวกวิหวงเหวงนี่ วิเวกวิเหวงหวงเออ วิเหวงหวงหรือวิหวงเหวง สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีจ้าทุกคนมึงดูการแพ็คของนี่ การแพ็คของนี่ เอ้ยไอ้ตาล กดโยยูวันได้ป่าวะ อ่ะทุกคนอาจารย์จะขายของแป๊บหนึ่ง โอ ยู วัน โอ ยู วัน ปักแล้ว